ไทยไทยตู้ฟักเราบริการด้วยใจไทยไทยตู้ฟักจะออกจะตกจะเหนือจะใต้ไทยไทยตู้ฟักจะให้ได้หมดงานเล็กงานใหญ่ไทยไทยตู้ฟักรับรองราคาโดนใจไทยไทยตู้ฟักเราบริการด้วยใจไทยไทยตู้ฟักจะออกจะตกจะเหนือจะใต้ไทยไทยตู้ฟักจัดให้ได้หมดงานเล็กงานใหญ่ไทยไทยตู้ฟักรับรองราคาโดน
ครับผมสวัสดีครับนะฮะ ตู้ 120 ฟองนะฮะวันนี้ประกอบเสร็จเมื่อเวลาประมาณบ่ายโมงนะครับผมก็ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ4 โมงเย็น
ไก่กับไข่อะไรจะเกิดก่อนความเห็นคนก็ชอบถกเถียงผมว่ามันไม่สำคัญแต่ถ้าอยากให้ไข่กลายเป็นไก่ผมมีอะไรจะแนะนำตู้ฟักไข่ไฟฟ้ามาเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง
นะครับก็จะเทสอุณหภูมิ นะครับให้ จบก็จะ เตรียมทำความสะอาดให้ลูกค้าลูกค้าจะมารับตอน 5 โมงนะครับผม ก็ เดี๋ยวเข้าไปดูกันครับอุณหภูมิเป็นยังไงนะครับ
มันเริ่มจากวัตถุดิบเกรดดีแบบพรีเมียมประกอบโดยช่างชำนาญงานประสบการณ์แบบดีเยี่ยมจึงได้เป็นตู้ฟักไข่เกรดดีแบบพรีเมียมคนที่เขาเคยใช้ก็ต่างบอกว่าดีเยี่ยม
เปิดไฟนะฮะ ตัวนี้ เป็นรุ่น 120 ฟองนะฮะรุ่นถาดสไลด์นะครับ อุณหภูมิตั้งไว้ 37.5 นะครับผม ถาดบนนะฮะ 37.4 ถาดล่าง 37.5 โอเคคงมาตรฐานอยู่นะครับตอนนี้ก็ถือว่าผ่านนะครับเพราะตั้งไว้เทสประมาณ3 ชั่วโมงถึง4 ชั่วโมงแล้วครับโอเค
ราคาเป็นมิตรพร้อมบริการทั่วไทยไม่ว่าจะเหนือกลางใต้ตะวันออกแล้วก็ไป
ตู้ลูกค้าทุกคนนะครับผม ทุกท่านนะฮะที่จัดส่งก็คือผมต้องเทส
มีคำแนะนำพร้อมบริการหลังการขาย
อุณหภูมิให้ได้อย่างนี้นะฮะก่อนส่งนะครับ ลูกค้าไม่ต้องตั้งค่าอะไรเลยทั้งสิ้น
ไม่ว่าจะเล็กกลางใหญ่
นะครับผม ก็ ถ้าสนใจนะครับติดต่อได้นะครับทาง
ทำงานด้วยใจพอบริการได้จริงมีบริการหลังการขายรับรองไม่มีทอดทิ้ง
ID Line นะครับผมหรือเบอร์โทรโดยตรงนะครับโอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ
เปอร์เซ็นต์ออกเป็นตัวรับรองว่าสุด